สวัสดีค่ะ พบกับรายการ Hua Seng Heng Morning News เช้าวันศุกร์ที่ 19 มิถุนายน 2563 ราคาทองสปอตเมื่อวานปิดตลาดปรับตัวลดลง ปัจจัยหลักเนี่ยมาจากเงินดอลลาร์ที่แข็งค่าขึ้นมาก็กดดันต่อราคาทองคำดัชนีกิจกรรมการผลิตของเฟดสาขาฟิลาเดลเฟียนะคะ แล้วก็ดัชนีชี้นำภาวะเศรษฐกิจนะคะของสหรัฐอเมริกาที่ประกาศออกมาเมื่อคืนนี้ถือว่าดีเกินคาดนะคะ แต่ว่าตัวเลขหนึ่งที่ยังน่าเป็นห่วงก็คือผู้ขอรับการว่างงานนะคะ ซึ่งตัวเลขนี้สูงกว่าที่ประเมินไว้นะคะ ออกมาก็คือจำนวน 1.5 ล้านราย สูงกว่าที่ตลาดคาดการณ์ว่าจะออกมา 1.3 ล้านรายนะคะ ตรงนี้ก็สะท้อนให้เห็นว่าตลาดแรงงานของอเมริกาก็ยังไม่ได้แบบฟื้นตัวอย่างเต็มที่ถึงแม้ว่าตัวเลขตรงนี้อาจจะเห็นชะลอตัวลงก็ตามนะคะ แต่ว่ารอบนี้ก็ไม่ได้ลดลงนะคะ ตัวเลขตรงนี้เนี่ยมากกว่า 1 ล้านรายติดต่อกันเป็นสัปดาห์ที่ 13 แล้วนะคะ นับตั้งแต่ช่วงที่สหรัฐอเมริกาต้องมีการล็อกดาวน์แล้วก็ต้องมีการปลด พนักงานนะคะ คนงานเป็นจำนวนมากทำให้มีคนตกงาน นะคะ ก็คือของอเมริกาถ้าเกิดคนตกงานเนี่ยก็สามารถมาขอรับสวัสดิการ ว่างงานได้ก็เป็นตัวเลขที่เขาวัดตลาดแรงงาน นะคะ ก็เดี๋ยวตามกันต่อไปว่าสัปดาห์ ถัดไปจะเป็นยังไงนะคะ ทองคำก็ยังพอมีปัจจัยบวกบ้างนะคะ เพราะว่าตอนนี้ก็กังวลเกี่ยวกับการแพร่ระบาดรอบ2ของ โควิด -19 นะคะ ตอนนี้อาจจะเป็นในสหรัฐอเมริกา เพราะว่าจีนเนี่ยเขาประกาศว่าสามารถควบคุมการแพร่ระบาด ของโควิด -19 ในกรุงปักกิ่งได้แล้วนะคะสหรัฐอเมริกาก็ยังน่าเป็นห่วงอย่างที่เราเห็นกันว่าสหรัฐอเมริกาก็เป็นประเทศที่มีจำนวนผู้ติดเชื้อแล้วก็ผู้เสียชีวิตมากที่สุดนะคะ ระบบการควบคุมการแพร่ระบาดของเขาก็ยังทำได้ ถือว่าไม่ค่อยได้ดีนะคะ ส่วนกองทุน SPDR ถือครองทองเท่าเดิมติดต่อกันเป็นวันที่ 4 ราคาทองสปอตปิดตลาดนะคะ 1,722 ดอลลาร์ลดลงไป 4 ดอลลาร์ ส่วนราคาทองแท่งของสมาคมช่วงเย็น ปิด 25,450 บาทสำหรับราคาขายออกนะคะ ก็เพิ่มขึ้นมา 50 บาท ส่วนราคาทองแท่ง ของ Hua Seng Heng ตี 2 96.5 นี่ก็ 5,390 บาทนะคะเป็นไปตามราคาทองสอดที่ปรับตัว ลดลง สำหรับคืนนี้สหรัฐอเมริกาไม่ได้มีการประกาศตัวเลข เศรษฐกิจที่สำคัญนะคะจะมีดุลบัญชีเดินสะพัดแต่ว่าตลาดก็จะไม่ได้ให้ความสำคัญมากมาย ส่วนคืนนี้ก็จะมีการแถลงของผู้ว่าการเฟดท่านหนึ่งนะคะก็คือแลนดัสนะคะซึ่ง ก็คงน้ำหนักอาจจะไม่เท่ากับการแถลงของประธานเฟดนะคะซึ่งคืนพรุ่งนี้นะคะวันพรุ่งนี้ทางประธานเฟดก็จะมีการกำหนดการกล่าวสุนทรพจน์การแถลงด้วยนะคะในงานสัมมนางานหนึ่งนะคะก็คง พอมีประเด็นเนื้อหาบ้างแต่ว่าหลักๆเนี่ย ก็ที่สำคัญก็คงมีการแถลงต่อสภาคองเกรสไปแล้วเรียบร้อยในคืนวันอังคารแล้วก็วันพุธ นะคะก็ที่ผ่านมาเขาก็จะเป็นห่วงว่าการแพร่ระบาดของโควิด -19 เนี่ยทำให้เกิดความไม่แน่นอนทางเศรษฐกิจนะคะอันนี้ก็เป็นเรื่องปกตินะคะตราบใดที่เรายังไม่ได้มีวัคซีนต้านโควิด -19 แต่ก็เคยเป็นประเด็นที่ทำให้ทองคำขึ้นมาเมื่อคืนวันอังคารค่ะ ราคาทองคำในช่วงนี้ก็ดูไม่ค่อยหวือหวา นะคะคาดว่าจะเคลื่อนไหวในกรอบประมาณ 1,715 ถึง 1,730 ดอลลาร์นะคะแนวรับ 1,715 ดอลลาร์ แล้วก็แนวรับถัดไป 1,705 ดอลลาร์ส่วนแนวต้านยังอยู่ประมาณ 1,730 ดอลลาร์ แล้วก็แนวต้านสำคัญยังอยู่ที่ 1,745 ดอลลาร์อยู่ เพราะฉะนั้น trading ระยะสั้นนะคะอาจจะซื้อขายตามกรอบประมาณ 1,715 ถึง 1,730 ได้สำหรับ Gold Future Gold Life Future ก็สามารถทำกำไรได้ค่อนข้างสบายนะคะแต่ทองแท่งอาจจะ เหนื่อยนิดนึงนะคะ ปรับตัวลงมาที่ประมาณ 1,715 ดอลลาร์เข้าซื้อนะคะจุดขายตัดขาดทุน 1,705 ดอลลาร์แล้วก็ขายทำกำไรที่ 1,730 ดอลลาร์ค่ะ ทองแท่งยังอยากให้ราคาทองลงมากกว่านี้นะคะใกล้ๆ 1,700 ดอลลาร์ใครเข้าซื้อ มีอยู่ก็ 1,730 ดอลลาร์ถ้าเป็นการลงทุนระยะสั้นอาจจะขายทำกำไรไปก่อน นะคะแต่ว่าประเด็นหนึ่งก็คือการระบาดรอบ2เราจะต้องมีการล็อกดาวน์หรือเปล่าก็อาจจะทำให้ ทองคำปรับตัวขึ้นได้แรงแต่ณตอนนี้ก็ยังไม่เกิดสถานการณ์อย่างนั้นเกิดขึ้นนะคะ ส่วนทิศทางเงินบาทวันนี้ก็คิดว่าน่าจะอ่อนค่าลงเล็กน้อยนะคะเงินดอลลาร์ก็แข็งค่าขึ้นมาจากประเด็น2เรื่องก็คือความกังวลเกี่ยวกับการระบาด รอบ2ของโควิด -19 นะคะแล้วก็ธนาคารกลางอังกฤษก็มีมติคงอัตราดอกเบี้ยนโยบายแล้วก็ประกาศวงเงินในการทำ QE เพิ่มขึ้นนะคะก็เลยทำให้เงินดอลลาร์เทียบกับเงินปอนด์ก็เลยแข็งค่าขึ้นมานะคะเงินบาทก็แนวรับ31บาทแนวต้าน 31.20 บาทเมื่อเทียบกับดอลลาร์ค่ะ ขอบคุณสำหรับทุกการติดตามค่ะ สวัสดีค่ะ